สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง B Miracle 8 คลิปคำพยากรณ์นี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ตามความหมายของศาสตร์แห่งไพ่นาคราช ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง โปรดใช้วิจารณญาณ พิจารณาด้วยความมีสติ พร้อมทั้งนำคำพยากรณ์ไปปรับใช้เพื่อป้องกันหรือแก้ไขสิ่งไม่ดีที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ และเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป ขอความกรุณาจากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตคลิปดีๆจากทางช่องค่ะ ในคลิปนี้ดิฉันจะมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับชาวลัคนาราศีธนู ประจำเดือนสิงหาคม 2564 การพยากรณ์มีเรื่องราวดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีธนู ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่นาคทรงเพลง นาคสหาย และนาคราชา ความหมายของไพ่ทั้ง3ใบหมายความว่า ธุรกิจการงานของท่านในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เป็นที่น่าพอใจเลยทีเดียวค่ะ การงานไม่มีปัญหาหนักหน่วงถึงขนาดที่ท่านจะรับมือไม่ได้ เดือนนี้ท่านจะมีพลังกายพลังใจเต็มเปี่ยมในการทำธุรกิจการงานค่ะ การรอคอยคำตอบหรือการรออะไรบางอย่างในเรื่องของงาน ท่านจะสำเร็จสมหวังค่ะ ท่านมีโอกาสได้รับข่าวดี มีโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานเข้ามา ผลงานใดๆที่ทำก็จะประสบความสำเร็จ โดดเด่น และได้รับคำชมค่ะ ท่านจะไปในทิศทางไหนก็มีแต่คนคอยช่วยเหลือ คอยอุปถัมภ์ค้ำชู คอยสนับสนุน ผลักดัน ให้ตำแหน่งหน้าที่การงานของท่านเจริญก้าวหน้า หรือธุรกิจการงานของท่านเจริญรุ่งเรืองค่ะ เพราะว่าบุญกุศลที่ท่านทำไว้ได้ส่งผลแสดงผลแล้วในช่วงนี้ ในเดือนนี้ท่านจะชีพจรลงเท้า ต้องเดินทางหรือมีการติดต่อสื่อสารในด้านการงาน หรือธุรกิจส่วนตัวค่อนข้างบ่อยค่ะ และท่านมีโอกาสได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างบางประการจากญาติพี่น้อง หรือจากเพื่อนฝูงด้วย แต่ช่วงนี้ก็ขอให้ท่านงดเว้นเรื่องของการค้ำประกันให้กับบุคคลอื่นๆ หรือการค้ำประกันให้กับบริวารญาติพี่น้องไว้ก่อนนะคะ เพราะในอนาคตอาจจะเกิดปัญหาให้ท่านต้องแก้ไขได้ในภายหลังค่ะ และสำหรับท่านที่ว่างงานหรือกำลังรองานอยู่ การงานที่ท่านรอคอยอยู่ท่านจะสมหวัง มีโอกาสได้รับการเรียกสัมภาษณ์ หรือมีโอกาสได้รับเข้าทำงานสูงมากค่ะ หากท่านใดที่ว่างงานและกำลังคิดหาแนวทางประกอบสัมมาอาชีพ ทำธุรกิจส่วนตัวหรืออาชีพอิสระ ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอายุมากกว่า มี power มีอิทธิพล ให้ความเมตตา แนะนำ และยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือท่านค่ะ เรียกได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาทองในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีธนูเลยก็ว่าได้นะคะ สำหรับเรื่องการเงินและโชคลาภของชาวลัคนาราศีธนู ประจำเดือนสิงหาคม 2564 ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่นาคกวนเกษียณสมุทรนาคเพลินธารา และนาคราชาค่ะ ความหมายของไพ่ทั้ง3ใบหมายความว่า การเงินของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดี สอดคล้องรับกับเรื่องการงานเลยค่ะ รายได้หลักๆ หรือรายได้ส่วนมากส่วนใหญ่ มักจะได้มาจากการลงทุนลงแรงของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นงานเสริมหรือว่างานหลักก็ตามค่ะ เรื่องรายรับในเดือนนี้จะมีเข้ามาแบบไม่ขาดสาย การหมุนเวียนของเงิน ถือว่ามีสภาพคล่อง ถือว่าสะดวกดีกว่าใครอีกหลายๆ คนในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ค่ะ วาสนาเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนนี้ ถือว่าเป็นคนมีวาสนาดีคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ หากชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่กำลังรอคอยอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ท่านก็จะได้สมดังใจหวังค่ะ บางท่านมีโอกาสได้ทรัพย์สินเงินทองจากการช่วยเหลือของญาติผู้ใหญ่ ของผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้านาย หัวหน้า ผู้บังคับบัญชาด้วย หรือผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอายุมากกว่า ผู้ที่มีอิทธิพลมี power กว่าท่าน จะเข้ามาให้การสนับสนุนช่วยเหลือในเรื่องของการเงินการทองกับท่านในช่วงนี้ค่ะ ส่วนรายจ่ายของท่านที่จะมีเพิ่มเติมเข้ามาจากรายจ่ายเดิมประจำทุกเดือน นั่นก็คือ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบริวาร เกี่ยวกับผู้ใต้บังคับบัญชา ทั้งในครอบครัวของท่านและในที่ทำงานค่ะ สำหรับเรื่องสุขภาพข้อควรระวังและคำแนะนำให้กับชาวลัคนาราศีธนู ประจำเดือนสิงหาคม 2564 ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่นาคถวายดวงแก้ว นาคปรกและนาคราชาค่ะ ความหมายของไพ่ทั้ง3ใบหมายความว่า ให้ท่านระมัดระวังโรคที่เกี่ยวกับระบบกระดูก ระบบเส้นเอ็น และระบบกล้ามเนื้อ รวมถึงโรคภูมิแพ้ต่างๆในร่างกายค่ะ ให้ท่านระมัดระวังเรื่องอาการเครียด ความวิตกกังวลที่มากจนเกินไป กับเหตุการณ์ที่ยังมาไม่ถึง และกับเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้ว กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว ซึ่งเรื่องเหล่านี้จะเป็นตัวบั่นทอนสุขภาพจิตของท่าน ไพ่เองก็แนะนำให้ท่านปล่อยวาง หรือหาเวลาสวดมนต์เจริญสมาธิบ้างนะคะ เพราะจะเป็นช่วงเวลาที่สภาพจิตใจและร่างกายของท่านได้ผ่อนคลาย ได้พักจากเรื่องราวต่างๆ และยังเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลแบบไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆด้วยค่ะ กุศลผลบุญเหล่านี้จะเสริมสิริมงคลในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก และเรื่องของสุขภาพให้แก่ท่านค่ะ สำหรับเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีธนู ประจำเดือนสิงหาคม 2564 ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่นาคเนรมิตเมือง นาคปราบพยศ และนาคราชาค่ะ ความหมายของไพ่ทั้ง3ใบหมายความว่า คนโสด ท่านมีโอกาสได้พบเจอกับใครบางคนที่มีรูปร่างหน้าตาดี มีบุคลิกลักษณะดี เป็นคนมีความคิด มีอุดมการณ์ เป็นผู้ที่มีอายุมากกว่า หรือมีนิสัยใจคอเหมือนผู้ใหญ่ อาจจะเป็นผู้ที่เคยผ่านการมีแฟน มีคู่ หรือมีครอบครัวมาแล้ว เข้ามาชอบพอ เข้ามาสานสัมพันธ์ทำความรู้จักกับท่าน โดยผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านาย หัวหน้า หรือผู้บังคับบัญชา หรืออาจจะเป็นญาติพี่น้องที่มีอาวุโสกว่า แนะนำให้ท่านทั้งสองได้รู้จักกันค่ะ แต่ด้วยความที่คนโสดชาวลัคนาราศีธนู เป็นคนค่อนข้างใจแข็ง เป็นคนที่ช่างเลือก และกลัวการผิดหวัง ความรักนับจากนี้ของชาวธนู จึงมีเงื่อนไขค่อนข้างเยอะ มีข้อแม้เยอะสักนิดนึงค่ะ ท่านไม่ปิดกั้น แต่ก็ยังไม่เปิดใจเท่าไหร่นัก ดังนั้นคนที่เข้ามาจึงต้องใช้ความจริงใจ บวกกับเวลาเพื่อพิสูจน์ตัวเองให้กับชาวลัคนาราศีธนูเห็นนานสักนิดนึงค่ะ สำหรับคนมีคู่ชาวลัคนาราศีธนู ความรักระหว่างท่านกับคนรัก ได้หมั่นเติมความหวานและความอบอุ่นให้กันอยู่บ่อยๆค่ะ ช่วงนี้การพูดคุยกันก็มักจะพูดคุยเรื่องของการสร้างหลักสร้างฐาน สร้างอนาคต สร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวร่วมกัน ภาพรวมเรื่องความรักในเดือนนี้ถือว่าค่อนข้างดีเลยค่ะ แต่ว่าให้ระมัดระวังช่วงปลายเดือนไว้สักนิดนึงนะคะ เพราะมีโอกาสที่ท่านและคนรักจะมีเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจ เข้ามากระทบจิตใจได้ค่ะ หรือการปิดบังซ่อนเร้นอะไรบางอย่างอาจจะถูกเปิดเผยขึ้น อาจเป็นฝ่ายของท่านเอง ชาวลัคนาราศีธนู หรือเป็นฝ่ายของคนรักของท่านก็ได้ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจ เกิดความเสียใจกันขึ้นได้ในภายหลัง อย่างไรแล้วไพ่เองก็แนะนำว่าหากเกิดปัญหาใดๆ ก็ขอให้ทั้งคู่หันหน้ามาพูดคุยกันด้วยเหตุและผล มีสติมากๆ ค่อยๆแก้ปัญหาไปค่ะ คิดหาทางออกที่ดีที่สุดร่วมกัน และที่สำคัญที่สุดในเรื่องของชีวิตคู่ คือความซื่อสัตย์และความเห็นอกเห็นใจกันค่ะ ซึ่งสองข้อนี้จะเป็นตัวที่จะประคับประคองให้ความรักมีความมั่นคง และสามารถเดินร่วมกันไปตลอดรอดฝั่งได้ ก้าวข้ามผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ค่ะ และนี่คือเรื่องราวดวงชะตาทั้งหมดของชาวลัคนาราศีธนู ประจำเดือนสิงหาคม 2564 ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดี คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา สิ่งที่ดีและเป็นมงคลทุกประการ จงบังเกิดมีแก่ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านค่ะ หากคลิปนี้ถูกใจท่านก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง B Miracle 8 พบกันคลิปหน้าจบคำพยากรณ์สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ